ลูกหมาตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะ เจ้าน้ำตาลเหรอ
ป๊อกกี้
ป๊อกกี้ ป๊อกกี้น่ารัก
ป๊อกกี้น่ารักจังเล
กำลังกินนมน่ารักมาก
ย ป๊อกกี้น่ารักจังเลยนะ
ได้สิบเก้าวันละ
เอ้ยป๊อกกี้ ป๊อกกี้คะ เอ้ อาวาอี อาวาอี
ตา เพิ่งเปิด
เอ้ ฮาวาอี
โคอินุ โคอินุ
เฮ้เฮ้เฮ้เบบี้บอย
แม่เรียกใหญ่แล้ว